คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปต่อนะครับ จับมือ นะทำรูปขนาด หนึ่งพันแปดสิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ ใช่ไหมครับท่านเออน้ำลายเยอะนิดนึงนะทุกท่านเนาะนะฮะยังไม่ได้ดื่มน้ำเลยเนี่ยนะครับผมก็มาต่อกันเลยนะครับเดี๋ยวอาจจะลืมด้วยนะฮะโอเครูปนี้ถามว่ามันก็โอเคแล้วนะทุกท่านเนาะในความจริงๆแล้วคือรูปนี้เราสามารถที่จะไปทำแล้วก็เป็นการยิงแอดนะครับได้แล้วใครยิงมรดกก็เปลี่ยนพาดหัวใหม่นะครับที่สำคัญเนี่ยทวนกันอีกรอบนึงพาดหัวสำคัญที่สุดนะครับผมเนาะนั่นไม่ใช่การยิงแอดสำคัญนะทุกท่านตอนนี้ครับการตลาดณปัจจุบันนี้หรือจริงๆแล้วอีกยี่สิบปีห้าสิบปีร้อยปีข้างหน้านะครับผมเนาะ เขาก็จะพูดเหมือนกันเลยว่าคอนเทนต์สำคัญที่สุดและวิชาพาดหัวนะทุกท่านเนี่ยเงินออมเพื่อลูกเนี่ยนะสร้างทุนการศึกษาก้อนโต เชื่อไหมไอเนี้ยคือสองบรรทัดที่ยากที่สุดนะทุกท่านต้องไป adapt นะครับลองพาดหัวเป็นแนวอื่นบ้างเงินออมเพื่อลูกรักไปแล้วนะเอ่อ แล้วก็ มีเงินก้อนให้ลูก มีเงินขวัญถุงให้ลูกอะไรพวกนี้ครับลองเปลี่ยนชื่อโครงการนะครับเนาะอันนี้อาสร้างทุนการศึกษานะเป็นโครงการเกี่ยวกับการศึกษาทุกท่านลองไป adapt ดูว่าเอ๊ะมันสามารถที่จะ พาดหัวอะไรได้ดีกว่านี้ไหมนะครับทุกท่านเนาะแต่ส่วนใหญ่แล้วอาก็จะใช้เงินออมลูกรักนะออมเงินเพื่อลูกนะครับผมเนาะสร้างทุนการศึกษาเพื่อลูกรักปีที่สิบห้ามีเงิน หนึ่งแสน บาทเพื่อลูกรักอะไรเงี้ยครับประกันเงินออมเพื่อลูกรักคุ้มครองคุณพ่อคุณแม่ไปด้วยอะไรเงี้ยครับผมประกันเงินออมลูกรักคุ้มครองชีวิตคุณแม่เอ่อเกิดเหตุจากไปก่อนวัยอันควรนะลูกรัก ก็ยังได้รับเงินก้อนโตอยู่ดีอะไรประมาณนี้ท่านต้องไปทำการบ้านต้องไปทำการบ้าน โดยปกติแล้วอาร์ตก็จะ list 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 ออกมาแล้วก็ทำเป็นเวอร์ชั่นต่างๆแล้วก็ยิง ad ออกไปนะครับผมเนาะแต่ทุกทุกอย่างมันมาจากการกลั่นกรองก่อนไม่ใช่แบบมานั่งพิมพ์พิมพ์พิมพ์แล้วก็นั่งคิดนั่งคิดเงี้ยไม่ได้ทุกท่านต้องแบบทำการบ้านก่อนนะโอเคสำหรับรูปนี้อาร์ตคิดสมมุติว่าพาดหัวนี้มันโอเคแล้วกันเนาะนะฮะเรากลับมา revise นิดนึงนะเราจะอาจจะอาจจะมาสอนทุกท่านเพิ่มเติมลายน้ำนะทำได้แล้วใช่ไหมครับผมลายน้ำอยู่ตรงไหนนะ transparency ตรงนี้นะครับผมปรับให้มันเป็นร้อยแล้วก็ปรับลงมาให้เป็นสิบนะครับผมหรือยี่สิบทุกท่านก็ลองดูแล้วกันเอาที่ทุกท่านคิดว่าเอ้ยมันเพียงพอบางทีถ้า สิบมันหนาไปก็เอาสักห้าสักแปดสักเก้าเนี่ยได้ขนาดอันเนี้ยสิบกำลังดีนะเดี๋ยวเรามาทวนกันนิดนึงใส่รูปตัวเองยังไงนะทุกท่านใส่รูปตัวเองคือไปที่อัปโหลดใช่ไหมครับผมแล้วก็คลิกอัปโหลดไฟล์ลงมานะครับรูปเมื่ออัปโหลดเสร็จปุ๊บรูปมันก็ลงมาอยู่ตรงนี้นะครับผมเนาะใต้คำว่าอัปโหลดไฟล์แล้วคลิกหนึ่งทีรูปก็จะเด้งเข้ามาอยู่ในรูปของเรานะครับผม remove background ทำไงนะ คลิกที่รูปนะครับผมแล้วก็กด edit photo นะ edit photo แล้ว บี จี remover นะผมมัน remove เสร็จปุ๊บนะเฮ้ยทำไมมันเร็วจังตกใจนะครับมันเร็วนะ remove เสร็จปุ๊บนะครับเราสามารถทำอะไรกับมันได้อีกนะทุกท่านมันจะมี Magic Studio ตรงนี้นะครับทุกท่านเนาะมันสามารถทำได้หลายๆอย่างเลยแต่สิ่งที่อาจจะใช้คืออาจจะใช้แค่ Effect ตรงนี้พอแล้วทุกท่านนะ Effect Shadow ตรงนี้นะครับผมเลือก Effect Shadow ครับคลิกหนึ่งทีนะมันจะเด้งเข้ามาตรงนี้ครับเนาะมันก็จะมีแสงข้างหลังเล็กๆนะเป็นเงาๆนะครับผมอ่านทุกท่านลองดูนะ เดี๋ยวคลิกให้ใหญ่นิดนึงอ่ะสีดำมันอาจจะไม่เห็นชัดเดี๋ยวอาร์ตขอเปลี่ยนนะเป็นแบบ glow นะครับออกเสียงถูกไหมเนี่ยนะ เปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับผมเริ่มเป็นสีสีขาวเห็นไหมข้างหลังอาร์ตก็จะมีแสง มานิดนึงนะแต่ถ้าแบบไม่มีล่ะทำไง none เป็นอย่างนี้ นะครับสมมุติว่าเลือกแบบไม่มี อ่าเลือกกลับไม่ได้ด้วยนะเนี่ยแบบไม่มีเนาะไม่มีนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับผมไม่มีจะเป็นอย่างนี้ นะแต่ถ้าเลือกแบบมีอ่ะแบบมันจะเป็นไงครับผม นี่เห็นไหมจะมีแบบเบลอแสงคล้ายๆออร่าออกมาจากข้างหลังเห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมแล้วแบบ drop เป็นยังไงครับ drop มันก็จะแบบเอ่อ แล้วมันเห็นไม่ค่อยชัดเนาะ อ่านี่เดี๋ยวอาจจะดูความเบลอ มันจะเป็นแบบแสงมันจะอยู่ด้านหลังอะทุกท่านเนี่ยมันจะเป็นแบบ มันจะเอียงเอียงตามรูปของมันเลยอะทุกท่านมันเอียงเอียงตามรูปของมันเลยแต่โดยปกติแล้วเราไม่ใช้เราจะใช้ไม่ glow ก็ outline ครับทุกท่านเห็นไหมครับ outline นี่คือเป็นกรอบรอบตัวเราเลยนะครับผมเนาะแล้วอาจจะใช้คำว่า blur นะครับ blur นี่ตรงนี้ใช่ไหมทุกท่านนะนี่ blur แบบศูนย์เอา blur แบบร้อยเห็นว่ามันจะมีกรอบเดี๋ยวอาร์ตเปลี่ยนสีนิดนึง สีเป็นสีขาวนะครับผมอ่าไซส์นะฮะ ไซส์ก็จะเป็น นะนี่ก็ไซส์ไซส์ใหญ่สุดแล้วแต่ทำไมวันนี้มันดูแบบ intensity อ๋อโอเค เนี่ยครับทุกท่าน intensity คือความหนานะครับผมเนาะเนี่ยเราเป็นรอยเห็นไหมมันจะเป็นกรอบอย่างนี้เลยนะโดยปกติแล้วอาร์ตก็ใช้แบบ outline ไม่ก็ glow มีอยู่สองอย่างเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ glow ด้วยซ้ำไปนะครับผมเนาะเลือกแบบ none ก่อน เนาะได้แบบ glow นะครับผมแล้วก็ ย่อลงมานะครับให้มันอยู่ที่มุมรูปก็พอนะครับผม นะใส่รูปลงไปด้วยเพื่อสร้างเอกลักษณ์ลูกค้าจะได้เห็นว่าเฮ้ยเออนี่มันคุณอาร์ตนะอาร์ตโตเกียวนะอะไรเงี้ยครับผมเนาะ นะครับผมแล้วก็อย่าลืมอะไรนะใส่ชื่อด้วยนะครับผมเนาะ Copy ได้เลยทุกท่านก็สมมุติว่าเราอยากจะเอาเริ่มต้น เนี่ยตรงนี้แหละจะเอาฟอนต์แบบนี้นะครับผมเราก็กดในคลิกขวานะครับผมแล้วก็นะ duplicate ลงมานะครับมันจะออกมาเสร็จปุ๊บแล้วก็เปลี่ยนเป็นอาร์ตโตเกียว โตเกียว มารีนนะครับผมนี่ก็ได้แล้วนะแล้วก็เลื่อนลงมานะเอาให้มันเล็กลงนิดนึงเนาะเอาให้มันเล็กลงนิดนึงนะครับผมใหญ่ไป นะฮะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาตรงนี้นะครับผมก็ได้แล้วนะมันบังนะคำว่า smart มันบังใช่ไหมครับผมก็เอาออกก็ได้จริงๆแล้วเวลาถ้ามีรูปเราแล้วครับใส่ลายน้ำไม่ต้องเยอะแล้วเพราะอะไรมันก็จะมีความเป็นของเรานะครับมันมีความเป็นของเราอยู่นะอาร์ตโตเกียวเสร็จปุ๊บนู่นนี่นะใส่โลโก้ซะหน่อยไหมนะโลโก้อาจจะเป็นโลโก้ทีมโลโก้อะไรก็เหมือนเดิมครับทุกท่านก็กด ไปหาไว้ในเครื่องก่อนนะแล้วค่อยอัปโหลดเข้ามานะครับผมเนาะไป search เลยไม่มีหรอกนะครับผมอ่าพอดีว่าอาร์ตอัปโหลดมาไว้แล้วนะครับผม นะเดี๋ยวเลื่อนลงไปดูหน่อยนะครับ มันน่าจะไกลอยู่เหมือนกันเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาดูซิอัปโหลดก่อน นะครับไปหาโลโก้มาโลโก้อยู่ไหนนะครับผมอยู่ในโตเกียวมารีนนี่อาร์ตก็เซฟไว้นะครับ ตึ๊ดตึ๊ดโลโก้โตเกียวมารีนอ่ะอันนี้ นะครับโลโก้โตเกียวมารีนก็อัปโหลดเข้ามานะครับ เสร็จปุ๊บ อัปโหลดเสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็มาใส่เห็นไหมมาแล้ว นะครับแต่คำว่าโตเกียวมารีนมันดู drop ๆแต่ว่าถ้าวางตรงนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะเนี่ยอ่า เฮ้ยเลิศอยู่นะเนี่ยแล้วก็หน้าหน้าคนในรูปกับความเป็นญี่ปุ่นมันเข้ากันอยู่เห็นไหมดีขึ้นไหมทุกท่านดีขึ้นกว่าเวอร์ชันที่หนึ่งไหมเนาะบางคนอาจจะชอบแต่จริงๆนะโดยปกติแล้วนะถ้าไม่ติดว่าต้องสร้าง personal branding นะอาชอบรูปแรกมากกว่านะครับผมอ่ะเมื่อได้ตรงนี้แล้วนะครับผมทุกท่านครับแล้วก็เช่นเคยนะครับก็แชร์ออกไปนะครับผมแล้วกดดาวน์โหลดนะครับเลือกเป็นอะไรนะ พี เอ็น จี นะครับผมแล้วก็รูปนี้ดูรูปที่เท่าไหร่จริงๆแล้วถ้าเรามันจะขึ้นมาเลยว่ารูปนี้รูปที่ current page ก็คือรูปเนี้ยรูปที่เราทำอยู่เนี่ยคือรูปที่สามสิบห้าแล้วกด ดาวเอ่อดันนะครับแล้วก็ดาวน์โหลด นะ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ปิ้ง นะครับผม คือโอเคนะทุกท่านเนาะรูปนี้นะครับผมถ้าไปจ้างเขาทำก็หลายร้อยนะจ๊ะแต่อันนี้เราทำเองนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็นะเปลี่ยนเวอร์ชันไปเรื่อยๆเนาะเวลาเวลาที่อาร์ตทำอะทุกท่านอาร์ตทำอย่างนี้ นะอ่ะ เวลาที่อาร์ตทำเนี่ยคือ คอนเทนต์บนเพจมันโอเคแล้วใช่ไหมพาดหงพาดหัวโอเคแล้วแล้วอาร์ตก็คลิกตรงนี้ทุกท่านคลิกตรงรูปนะครับผมคลิกขวาแล้วก็ duplicate page นะครับผมเนาะแล้วอาร์ตก็นะครับ คลิกตรงรูปเนาะตรงรูปนะครับแล้วก็ลบออกแล้วอาร์ตก็หารูปมาใส่ใหม่ รูปที่เป็น Family เนี่ย Happy Asian Family เนี่ยมันยังอยู่ที่เดิมอาร์ตเอามาใส่ใหม่นะครับผม เนี่ย ได้รูปสองเวอร์ชันแล้วทุกท่าน สองเวอร์ชันแล้วรูปอาร์ตมันถูกบังใช่ไหมทำไงนะทุกท่านถูกบังอยู่คลิกที่รูปแล้วก็กด position แล้วก็กด backward นะเอาให้รูปนี้มันไปอยู่ที่หลังสุดนะครับอื่นๆให้ขึ้นมานะครับผมแต่เอ๊ะนะครับ รูปผู้หญิงเด็กถูกบังอยู่เราทำยังไงนะครับคลิกที่รูปแล้วกด flip ดูนะครับผม flip horizon นะดีขึ้นไหมทุกท่านดีขึ้นอยู่นะครับเนี่ยโอเคแล้วก็จัดนิดหนึ่งหลบนิดหนึ่งดึงอยากจะจัดตรงไหนก็ดึงตรงนั้นออกนะฮะทุกท่านนะเฮ้ยโอเคเลย เฮ้ยเผลอๆในรูปนี้จะเป็นแอดนางฟ้าของอาร์ตหรือเปล่าเนี่ยนะครับผมโอเคอาร์ตก็ได้สองรูปแล้วก็เช่นเดิมนะเมื่อได้รูปนี้แล้วรูปนี้รูปที่สามสิบหกกดแชร์กดดาวน์โหลดนะครับกด พี เอ็น จี นะครับผมรูปที่เท่าไหร่นะสามสิบหกแล้วกดดันแล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับผม นะนี่มันก็ดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะไปเก็บไว้โฟลเดอร์แล้วนะครับผมโฟลเดอร์แล้วก็ อ่า เก็บไว้ก็เก็บไว้ในโฟลเดอร์ แล้วก็จำด้วยนะว่าเก็บไว้โฟลเดอร์ไหนนะ บางคนเนี่ยดาวน์โหลดมาแล้วหาไม่เจอนะครับผม โอเค อันนี้ก็จบซีรีส์ของการทำเรื่องของ จับมือทำนะครับผม ทุกท่านรู้แค่นี้พอ ไม่ต้องไปรู้เยอะมากนะ อาร์ตบอกเลยว่ารู้แค่นี้ก็หากินได้ ทำรูปได้ทุกอย่าง รูปการ์ด support รูปไว้ตอบ message รูปไว้ทำ เอ่อ อะไรอะ ทุกอย่างอะ ที่มันต้องส่งให้ลูกค้าเนี่ย อันเนี้ยทำได้ทั้งหมดเลย เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวอาร์ตมาสอนทำวิดีโอเนาะ วิดีโอที่แบบอัดแล้วก็ อ่า มันทับกันอยู่จริงๆเนี่ยมันไม่แน่ใจว่ามันจะยังไง เพราะว่าอันเนี้ยคือใช้ Canva อัดหน้าจอทับอยู่มันจะ ซ้ำกันได้ไหมนะครับผมเดี๋ยว เดี๋ยวลอง ลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับเวอร์ชันนี้ครับผมสอนจับรูป อ่า สอนจับมือทำรูปขนาด หนึ่งพันแปดสิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมต้องไปฝึกทำกันให้คล่องนะครับผม Canva ต้องเซียนนะครับผมถ้าอยากจะ go online นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ